สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ แดดอ่อนๆ <laughs> เมื่อกี้ลากพัดลมลาก สายไฟไปทางโน้นนะคะ แต่มีฝนลงมา 2-3 เม็ด รีบขนของเข้าร่ม ตกมาไม่กี่เม็ดเอง <laughs> ก็เก็บงานดูหญ้าอยู่แถวเนี้ยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรทำ เมื่อวานก็ไปเยี่ยมลูกมา ลูกอยู่ในค่าย ไปกินข้าวเช้ากับเขา เมื่อวานนี้ไปเช้า ไป 8 โมงเช้า อาทิตย์ก่อนนี่ไปถึงจะบ่ายโมงอยู่แล้ว โอ้ยสงสารลูก ไม่มีคนเบิกตัว <laughs> เพื่อนเขาบอกรีบๆไป ไม่มีใครเบิกตัว ทหารใหม่ <laughs> รอแฟนเขาเลิกงานเที่ยง <laughs> ไปถึงบ่ายโมงกว่าละ <laughs> น่าสงสาร ทีนี้เลยไปเช้าค่ะ วันนี้ก็กินฝรั่งไปครึ่งลูกละ ขนมไปนิดหน่อย รออาหารเช้า รอลูกมาส่งอาหาร สงสัยไปส่งนักเรียนอยู่ค่ะ หญ้าสูงๆก็หมดไปแล้ว ก็เดินเช็คอยู่แถวเนี้ยค่ะ ก็ได้อยู่ค่ะ <laughs> นี่ยังมีอยู่ แต่ตอนนี้ถอนไม่ได้เขาต้นเขาอ่อนเกินไป ปุ๊บเนี่ยค่ะ <laughs> เดินไปเดินมาก็เจออยู่ <laughs> ตอนนี้ ลูกคนเล็กเขาก็อนุมัติให้แฟนเขาขายของได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีทุนเมื่อไหร่ เรารอไปก่อน ต้องทำหลังคาต้องทำเคาน์เตอร์ มาละสงสัยอาหารเช้ามาละเห็นไหม <laughs> พอห่านร้องนี่ทองขาวเขาจะชะเง้อดูห่าน ดูห่านร้องชะเง้อดูว่ามีใครมา สงสัยพี่เข้ามาละ ใครมาลูก ออดมาเหรอ ฮะพี่ออดมาเหรอ ก็เดินไปเดินมา <laughs> อยู่ในสวนนี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอ 17 18 รอคนงานมาช่วย โอ้ นั่นค่ะ นี่ก็คงบวบอะค่ะ บวบก็มีหลายต้น รู้สึกว่าเขาจะออกดีนะ บวบ และนี่อะไรคะ อันนี้ไม่ใช่บวบนะคะเนี่ย โอ้ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ นะคะ ฟักแฟง ฟักหรือว่าแฟงอะไรพวกเนี้ยค่ะ อุ้ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องจัดละ 2 วันเอง ไม่ได้จัดลงมาข้างล่างละ อากาศเย็นสบาย วันนี้หลานคงหยุดเผาแล้ว โอ้โห เผาได้ 10 กว่าวัน เผาก่อนลูกชายจะไปค่าย แล้วมาเผาติดบ้านเราเนี่ย ใกล้บ้านเราเนี่ย นี่อีกลูกหนึ่ง บวบ ว่าจะทำกับข้าวต้องรอก่อนค่ะ รอ 17 18 นั่นน่ะ <laughs> ชีวิตฝากไว้ <laughs> 17 18 จะได้ไปช้อปปิ้งหน่อย ซื้อกุ้ง กุ้งแห้ง กุ้งสด ซื้อปลาหมึก ซื้อไก่ ไก่เราจะใช้ไก่อิสลาม ไก่อิสลามเขาจะแห้ง จะไม่เหม็น เนื้อเขาจะแห้งค่ะ ไม่แฉะ อยู่กับพี่สาวหลานสาว ส่วนมากจะพี่สาวค่ะ ก็เลยติดกินของอิสลาม พวกเนื้อพวกไก่อะค่ะ <laughs> อ้าว น้องฮัน ร้องทำไมลูก มีใครมา ไม่เห็นมีใครมานี่ ร้องเฉยๆ เห็นคนงานบ้านหลาน แต่เดี๋ยวก็จะบอกให้ลูก ไปบอกพี่เขาอะว่าไม่ให้เผาละ พอแล้ว แม่ไม่ไหวละ หายใจเขา โอ้ย แสบหูแสบตา แต่พอน้าเผาอะไรนิดหน่อยนะคะ แค่ติดถ่านเนี่ยค่ะ เผามะกรูดอะไรเนี่ยค่ะ เขาก็บ่นละ เพราะเขาไปเสริมจมูกมา เขากลัวเขาแสบจมูก แล้วน้าล่ะ น้าก็เป็นหอบหืดนะ <laughs> ใครมาลูก ไม่มีใครมา โอเคครับเพื่อนๆ ขอนั่งพักก่อน <laughs> เริ่มร้อนแล้วนะ <laughs> ห่างพัดลมไม่ได้ ห่างพัดลมก็ร้อน สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกมาสาย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ โชคดีค่ะ